อ่ะอ่ะขยับให้พี่ออสหน่อย
เอาเมื่อเช้าไอ้เสงก็พาแฟนเขาก็มาเนาะ ปุ๊บพอไอ้เสงมันเดินไปไอ้แมทธิวกับไอ้ไมเคิลก็นั่งเอ๊ะของ
หญิง ผู้หญิงเขาต้องการที่อะไรเป็นมั่นคงอ่ะ
อ้าวความมั่นคงก็ต้องมาหาพี่ตีสิความมั่นคงอ่ะแล้วจะรักพี่เสงดีขึ้นเยอะเลยว่าพี่เสงดีที่สุดแล้ว เออ ใช่ไหมน้องออส
มาเลิกกันร้านนี้เหรอ
พี่ออสพวกนี้เขาเขาขอดเกล็ดออกหมดใช่ป่ะ
เออให้
โอเคสองใส่อ่ะ
ใช่ไหมเขาขอดเกล็ดออกหมด
เออให้เขาให้เขาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอดูด้วย
มันมีด้วยเหรอ
มันมีเก็บเมีย
อ่ะต้องต้องถือเนี่ยพี่ออสด้วยนะต้องมีแบบนี้ด้วยโชว์อันนี้
ทำไมต้อง เห็นไหมอ่านอ่านมีดมีดเขาตรงนั้นโอ้ยอย่าอย่าอย่าไปยืนใกล้เดี๋ยวแกแกล้งเอามีดแฉลบไปตีมึงพูดมากเดี๋ยวแกล้งรีบแฉลบ อ่านเห็นไหมมีดนั่นน่ะที่ว่าตรงไหนที่มันมีส่วนกระดูกเขาก็จะใช้ตรงนั้นแต่ไอ้มีด
เออใช่เพราะมันมีดใหญ่ไงใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เออ
เห็นไหม มา
เอาพี่ออสแล้วเวลารับนี่พี่ออสรับเองเหรออุ้ย
ทิ้งทิ้งไป
เราไม่ได้
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเก็บไว้เก็บไว้
ทิ้งไม่ได้ทำต้มยำ
ไอ้ผมไม่ไม่แต่เราจะตัดไปแล้วก็อ่าไปให้เคนด้วย
เล่นต้ม เออสรุปแล้วก็จะได้กินก็หกทุ่มนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแหกขี้ตาตื่นแต่เช้า
ไหนนะฮะจะอะไรเอาเอาขอขอกระดาษเช็ดมือให้ให้ให้พี่เขาหน่อยครับ
มนเก็บไอ้นั่นให้พี่หน่อยพี่มา เนี่ยค่ะกระดาษเช็ดมืออยู่ตรงนี้ค่ะ
ได้เลยได้
เนี่ยค่ะ
อ่าครับครับครับช่างครับ
เช็ด
อันนี้นี่มีครับเอาละโอ้โหตัดปลาคนเดียวแผนกช่วยสี่ห้าคนมีที่ไหนเนี่ย
พี่ออสระวังมือนะพี่ออสนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังนะ
โอ้
เห็นไหม อัน
มนมนขอถ้วยไอ้ไอ้ไอ้เล็กไหม
เก่งดี
เดี๋ยวผมกลัวมันทะลุมาทางท้องผมไส้ไหล โอ้อันนี่ อันนี่มาดู
โอ้ พี่พี่ออสบอก โอ้ยแค่นี้เหรอปหนึ่ง
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสองบาท
อันนี้ เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสองบาท
ห้าสิบสอง
อ๋อโอ้ยเอามาแล่ได้แบบออเด
ถูก
แล้วเราก็
อร์หนึ่ง
เนาะพี่ออสถูกนะ
ต้องฟรีก่อนใช่ไหม
สี่
ใช่
อ่า
โอ้พี่ออสไอ้ไอ้ที่เราจะดึงกระดูกนี่ลำบากเนาะเพราะว่ามันเยอะเนาะ
อ่ามันเยอะ
เยอะ
เราต้องรู้ว่าดูกมันอยู่ตรงไหน
กันยังไงที่บอกซื้อมาสองตัวเนี่ยน้องมนน้องมน
อ๋อ
โอ้มี
เนี่ยซื้อสองตัวเนี่ยลองลองให้มาเลย
นี่นี่ไม่ใช่หมูนะ
เอออ่า แต่ตัวนี้มันมันมัน frozen มาก่อนหรือเปล่า
โนมันไม่
ก็นั่นแหละพี่ทำไมเขาถึงขายชิ้นหนึ่งสิบบาทหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องมาดึงกระดูกแบบนี้หรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ แต่นี้เราก็ไม่มั่นใจ
เก็บตะลงตะหลิว
<laughs> เพราะว่าเราไม่มีอ่าไม่มีอะไรนะ อ่าน้ำส้มอ่ะ แต่เรามั่นใจกับพี่เขา
ใช่เพราะว่าพี่เขาไม่ให้ขี้แตกแน่นอนเพราะพี่เขาจะขี้แตกเหมือนกัน
<laughs> พี่ อันอย่าว่าพี่เขา
ที่พี่เขาบอกว่าเกียนนะ
นี่ เห็นไหมอัน
นี่เหมือนมันมีหม้อเล็กอยู่นะพี่เขา
ถูกเยอะเนาะพี่ออนเนาะ
เออก็ไม่เยอะแค่นั้นแหละ
จะไอ้นี่หรือเปล่า
เหรอมันฝังอ๋อ
โน่นตรงนี้เราเอาออกตรงนี้เรามาทำต้มยำ
อ้าวพี่ออนแล้วไง
อันอันแต่ถ้า
อันนี้พี่แอดคาราบาวมาหันเองนะเพราะว่าแกนี่คาราบาว คาราบาว
เอาเอาเบียร์หรือเปล่าครับ
โอมีนะ
ไอ
บริการหน่อยบริการหน่อย
ไม่แกบอกมีแล้ว อันนี้ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
ทำไมเบียร์ขวดเดียวกินยังไม่หมดเลยแต่เช้าน่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมนั่นมันแดงแสดงว่าของมันใส่มันใส่มันใส่สี
ใส่สีไง Salmon
ที่เราเห็นน่ะมันใส่สี Salmon
โอ้มัน
มันมีด้วยผมเห็น
เออ
อ้าวทำไมต้องวัดอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่า มัน อ๋อแล้วอันนี้เราไปทำต้มยำกันได้
นี่
ไอ้นี่ถ้าเรามีร้านเราต้องเอาไปทำสไปซี่แล้วทอดโรก็ได้ ขายได้สิบกว่าบาทนะเนี่ย
จริงป่ะนี่เห็นไหม
อ่า
ทางโน้นครับร้านทางโน้นทางโน้น
อ่าไม่ใช่ทางผมผมนายแบบผมคอย มาดูครับ
นี่เจือนแล้วฮะเจือนแล้วฮะเจือนแล้วเจือนแล้วยัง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 
นี่มาแล้วอ่านนี่ อ่านนี่มาคอยดูนี่เห็นไหมอ่านนี่อ่านนี่มาดูนี่ไม่มีตรงนี้จะไม่มีเหลี่ยม เฮ้ยไม่ไม่มีเหลี่ยมนะลูกเต๋า <laughs> ลืมไป อ่านนี่มันจะไม่มีอะไรเส้นๆน่ะจะไม่เหมือนทางแม็กเขา นี่
นี่แกจะหั่นอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย จะหั่นหนังออกแน่เลย แกจะหั่นหนังออกจริงด้วยอ่าเห็นไหมเปิดหนังไง เห็นไหมหนังหลุด
เอ๊ะแล้วแล้วตอนที่เราไปถามทูน่าทูน่าเขาบอกมีหรือเปล่า
มี
มันมันอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ส่วนหน้ามันมีแค่เขาตัดตัดมาสิบบาทสิบบาทเออ
อ๋อเออแม่นั่นนะ
ชิ้นเล็กๆไง
ไม่เอา
ไอพี่ฮอตหนังทอดกรอบก็กินอร่อยเนาะใช่ไหม
เออทอดกรอบก็กินอร่อย
นี่เห็นไหม
ไม่แต่เราอยากจะเอาแบบญี่ปุ่น ทอดกรอบมันจะออกแนวอ่าสุรินทร์
เอาแนวญี่ปุ่นเขาไม่กินหนังเนาะพี่เนาะพี่ออนเนาะ
โอ้
เออไอ้อันนี้ไม่ทิ้งโอเค
นี่เห็นไหม
นี่จะอร่อย
อ่ะทอดได้เปล่าทอด
อ่านนะเก็บไว้
เพราะว่าไอ้นี้มันมันมัน
อ่านอันนี้ต้องไปไหว้เจ้าก่อนหรือเปล่าอันนี้
มันจะอร่อย
อ่านนะไว้ไหนนี่เก็บไว้ไหนไป frozen เหรอ อันนี้ไป freeze เหรอ frozen หรือ freeze
เออพี่ก่อนประมาณห้านาทีสิบนาทีฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้ออ่างน้ำมนต์ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อน
ใส่เบียร์ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อน
เดี๋ยวอ่าขอเบียร์ก่อน ลืมเบียร์เลยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ดึงยาก
นี่หั่นผักแต่ตอนเช้ายังไม่เสร็จเลยจนผักเหี่ยวแล้วออสเลย
นี่ไงเดี๋ยวของดีออกออกมาแล้ว โอ้ นี่รอนานแล้วนี่เริ่มเมาแล้วเริ่มยิ่งรอยิ่งเมาแล้ว
นี่
นี่
ปลาชิ้นไอ้โทโร่โทโร่
อืม
seventy-five dollars U S dollar ไม่ใช่ว่าเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ญี่ปุ่นนะเจ็ดสิบห้า
เลิก
อ๋อปลาชิ้นหนึ่งเนี่ย ไม่ถูกนะอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแพงแต่เขาจะ มีของดีๆทั้งนั้นเลย เขาไม่ไม่เอาของอย่างนี้มา
แต่ปลาเขาดีจริงใช่ไหม
ดี
เออตีคนชื่อจอนะเขาเป็นอะไรอ่ะ
จอยมันเริ่มมาจีบมันนี่ยังไง
อาชีพอาชีพอาชีพเขา
ก็ทำงานเกี่ยวกับศาสนศาสตร์
อ๋อเหรอ
เริ่มมา เริ่มมา จีบกับ กับเด็กๆที่อยู่ในโบสถ์ผมแล้วไงเมื่อก่อนอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่อยู่โบสถ์ไทยแหละ
อ่าชิ้นเล็กเนาะเอาชิ้นใหญ่
ฮะเออผมชอบชิ้นเล็ก
เล็กมากก็ไม่อร่อยเพราะมัน
มันเล็กไป
เล็กไป
ใช่แต่เนี่ยขนาดนี้อร่อยผมชอบ
อ๋อโอเคเอาเอาขนาดนั้นเลย
นี่ก็มีแฟนเป็นคนไทย
อ๋อเขาเขาอยู่โบสถ์ไทย หลังๆมากำลังหาแฟนไงก็เริ่มเริ่มมาอยู่โบสถ์จีน ไม่ใช่โบสถ์จีน
อ๋อนี่โบจีนเห รอ
no no นี่ ก็ให้อันนี้อ่านไว้ก่อนสอนสอนอ่านไว้ก่อน
คนคนอยากเรียนนี่สอนได้คนไม่อยากเรียนนี่สอนไม่ได้
นี
อย่างอ่ย่างผมนี่สอนได้ไหม
อ่าจริงๆนะถ้าคนอยากเรียนมันจะใจรักอ่ะมันจะไปได้ใช่ไหม
อ่า อ่าที่ ถ้าสอนไปเลย จะไม่เรียนเนี่ยจะไปทำอะไรเลย
สอนไปก็แค่นั้นนะพี่ไม่ได้จำใส่กระโหลก
เออ โหก็จดจดจด
ใครคุณอ่านเหรอ
เออก็จดไว้
คุณอ่านไม่โจทย์หรอกคุณอ่านเขาชอบคิดว่าสมองเขาดี สักพักหนึ่งเขาจะงง
จอด
พอเริ่มเอ๊ะซอยซอสเอ๊ะ งง
พี่ตีพี่ตีมีดอยู่ในมือ
บอกว่าไงพี่ออสตกลงค่าตัวแล้วยัง